คำถามที่น่าสนใจครับ ของกลุ่มหลวงพ่อพุทธทาสก่อนนะครับ ของกลุ่มหลวงพ่อพุทธทาสนะครับ จาก อี้ครับอี้อยู่ไหมครับอี้
อยู่ค่ะ
ครับอี้คำถามเธอน่าสนใจมากเลยครับ อ่ะเชิญครับ
คำถามนะคะก็คือในคำสอนของทุกกลุ่มสำนักใหญ่จะต้องมีมรรคอยู่ในนั้นด้วยใช่หรือไม่คะ
คำถามของทุกกลุ่มสำนักใหญ่ ที่เราทำทั้งหมด7สำนักด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ต้องมีมรรคอยู่นั้นด้วยใช่หรือไม่อ่ะอี้ตอบเลยครับ
ตอบคือใช่ค่ะเนื่องจากมรรคคือหนทางสู่ความดับทุกข์ เป็นหนึ่งในอริยสัจสี่ จึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทุกขนิโรธทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาหรือการลงมือปฏิบัติเพื่อให้หลุดพ้นจากทุกข์ค่ะ
โอเคครับท่านอาจารย์สมชัยครับ
ครับก็ถูกต้องแล้วก็คืออริยมรรคอันมีองค์แปดก็คือทางสายกลางก็เรียก
ครับผม
ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทานั่นเองนะครับก็ตอบตรงแล้วก็คือศีลสมาธิปัญญา
ครับผม